มี FC ข้องใจในตัวผมเยอะมากๆนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ละเอียดและชัดเจนในคลิปเดียวนะครับ
คลิป
พี่เก่งหลายอย่างมากๆ น้องเก่งหลายอย่างมากๆ ทำไมมาเลือกเลี้ยงวัวให้เหนื่อย น้องมีความสามารถรอบด้าน พี่มีความสามารถรอบด้านใช่ครับ การเลี้ยงวัวมันเหนื่อยมากๆ ผมนั่งดู นอนดูเฝ้าเขากินหญ้าตามทุ่งอากาศวันไหนก็โคตรร้อนครับ ถ้าเป็นวันไหนลมแรงๆอากาศหนาวมากๆจะไม่มีที่อยู่ครับ วันนี้สบายหน่อยเขายังไม่ปลูกข้าว เราสามารถปล่อยได้ ไม่กี่เดือนพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะเตรียมปลูกข้าวกันหมดแล้วล่ะครับจะลำบากกับการเลี้ยงวัวมากๆ เพราะต้องหาหญ้าให้น้องกินทำไมผมตัดสินใจเลี้ยงวัว คลิปนี้ผมจะบอกให้ชัดเจนเลยนะครับว่าทำไมตอนแรกผมก็ไม่ได้อยากเลี้ยงวัวหรอกครับวัวที่ผมเลี้ยงเป็นวัวของแม่ทั้งหมดแม่ผมดูวัวหลายตัวมันเหนื่อย ก็จะไม่ให้แม่ดูผมดูเองสรุปผมไม่อยากให้แม่เลี้ยงวัวเพราะมันเหนื่อยตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันนี้ผมไม่ได้อยากเลี้ยงวัวเลยครับจังหวะชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันผมก็แค่ฝึกฝนเรียนรู้พัฒนาตัวเองไว้ก่อนเผื่อวันภาคหน้าผมคงจะได้ใช้มัน ผมมานั่งดูวัวเล็มหญ้าตามทุ่งทุกวันสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเสบียงครับเพราะผมต้องอยู่แบบนี้ตั้งแต่เช้าจรดเย็นครับวานมะละกอสุกอยู่หลังบ้านผมก็เก็บมาแช่ตู้เย็นไว้ ผมก็ได้ฝรั่งมา 2-3 ลูกผมเอามาเป็นเสบียงตอนนั่งดูวัวผมก็กินไปด้วยและดูวัวไปด้วย นั่งไปนั่งมาก็ลมเย็นๆเผลอหลับไปตอนนี้ก็วัวดูผมไม่ใช่ผมดูวัวสลับกันไปครับเผอิญว่าจังหวะชีวิตของผมมันมาอย่างนี้ครับผมก็แค่ทำมันออกมาให้ดีที่สุดแค่นี้ครับเลี้ยงไปเลี้ยงมาแม่ก็บอกว่าให้ผมเลยจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นวัวของผมอัตโนมัติ ผมได้วัวแล้วผมก็ต้องเลี้ยงต่อครับไม่มีความรู้แต่ผมเรียนรู้ไปเรื่อยๆทุกอย่างไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดหรอกครับสิ่งที่เขาเก่งและชำนาญเพราะเขาทำและเรียนรู้ไปด้วย ผมไปสร้างคอกตรงที่ของพ่อผมสร้างไปเสร็จเรียบร้อยปู่ก็ให้ที่เลยครับเกือบ4 ไร่ผมก็พาปู่ไปสำนักงานกรมที่ดินทันทีก่อนหน้านี้พนักงานกรมที่ดินก็มารางวัดแปลงที่ดินตรงปู่จะให้ผมอันนี้ก็รอประมาณ 3 เดือนถึงจะได้โฉนดเป็นชื่อของผมครับอันนี้ก็จะเป็นจังหวะชีวิตของผมเหมือนกันไอ้วัวเสร็จก็ได้ที่ดินมันก็พอดีเหมาะเจาะมากๆกับการเลี้ยงวัวทำไมผมถึงพูดว่าเหมาะเจาะเพราะผมจะเอาที่ดินทั้งหมดเกือบ4 ไร่ผมก็จะปลูกหญ้าให้กับน้องวัวเร็วๆเอามีคอกให้กับน้องวัว มีพื้นที่ที่จะปลูกหญ้าให้กับน้องวัวการดูแลจัดการน้องวัวมันก็จะง่ายเพิ่มขึ้นมากๆครับการดูแลวัวมันยากตรงไหน มันยากตรงที่ไม่มีหญ้าให้กับน้องวัวกินนี่แหละครับมันยากที่สุดแล้วครับถ้าเรามีพื้นที่ปลูกหญ้าให้กับน้องวัวได้สำหรับการเลี้ยงวัวมันไม่มีอะไรยากเลยครับไหมครับจังหวะชีวิตของผมมันมาอย่างนี้ชีวิตผมที่ผ่านมาผมใช้ชีวิตแบบดิ้นรนและตามหาในสิ่งที่ผมไม่มีใช้ชีวิตแบบนั้นประมาณ10 กว่าปีได้ค้นพบอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับชีวิตเลยต้องตัดสินใจกลับมาอยู่บ้านโดยที่ยังไม่พร้อมอะไรเลยผมกล้าหักดิบตัวเองพาตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่บ้านกระทั่งผมไม่ได้พร้อมอะไรเลยทางที่เราเดินตามหาในสิ่งที่ตัวเองไม่มีผมคิดว่าเราได้มาเท่าไหร่เราก็ไม่รู้จักพอหรอกครับใช้ชีวิตตามหาในสิ่งที่เราไม่มีไม่มีวันไหนที่มีความสุขเลยนะครับชีวิตแบบนี้ผมคิดว่ามันตกนรกทั้งเป็นเพราะเราตามหาตลอดชีวิตทุกวันนี้เราตามหาในสิ่งที่เราไม่มีถึงวันหนึ่งเราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้วก็อยากได้เพิ่มอีกได้เพิ่มอีกเราก็ต้องตามหาเพิ่มอีกผลสุดท้ายแล้วเงินที่เราตามหามาทั้งหมด คิดว่าได้ใช้มันอย่างมีความสุขแต่กลับความเป็นจริง เงินทรัพย์สินที่เราตามหามาทั้งชีวิตเราเอาไป โรงพยาบาลทั้งหมดเราหาจนลืมดูแลสุขภาพตัวเอง เมื่อจุดหนึ่งอายุเรามากขึ้น ทุกคนต้องไปหาหมอเพื่อรักษาตัวเองสรุปแล้วชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวจะใช้ชีวิตกันแบบนี้เหรอครับ แต่สำหรับผมไม่ แต่ผมรู้เรื่องราวนี้ผมกลับบ้านทันทีครับแม้กระทั่งผมไม่พร้อมผมเลยมาปักหลักสู้ทุกอย่างอยู่ที่บ้านเกิดคิดว่ามาใช้ชีวิตอยู่บ้านทำนู่นทำนี่ไม่สำเร็จก็ตามแต่อย่างน้อยมันก็ดีกว่าเส้นทางที่ผมพูดเมื่อกี้ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตตามจังหวะชีวิตของผมเลย ต้องไปหาและไม่ต้องไปดิ้นรน เมื่อถึงเวลามันก็จะมีโอกาสหลายๆโอกาสมาหาเราผมเรียกว่าจังหวะชีวิตเราก็แค่คว้ามันแล้วก็ทำมันให้ดีที่สุดผลออกมาจะดีหรือไม่ดีอย่างน้อยเราได้ทำมันทุกคนสงสัยว่าทำไมผมเลี้ยงวัวก็นี่แหละครับผมถ้าผมไม่มีวัว ผมอาจจะไม่มีที่ดินตรงนี้ก็ได้ปู่ยังไม่ยกให้ผมก็ได้ผมปล่อยชีวิตตัวเองไปแบบธรรมชาติตาม step จังหวะชีวิตของผม แต่ปู่ให้ที่ดินตรงนี้ผมมาผมต้องขุดรั้วปักเสาหลักอาณาเขตทันทีผมเอาดินมาถมที่แล้วปรับให้เสมอกัน ทุกวันนี้ทุกอย่างที่ผมได้มาผมยังงงเลยครับ